ยามมื้อเช้ามานั่งเว้านั่งจาตามประสาผู้เฒ่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันก็หนาว อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาครับมื้อนี้ ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง อีกแปดมื้อก็สิ้นเดือนเด้ เดือนหน้านี่ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้เด้ ปีหกแปดเด้พี่น้อง คราวเดียวก็แวบแวบเนาะ เออ ผู้ขาก็สิได้เฒ่าไปอีกเลยเด้ <laughs> เฒ่า เฒ่าไปก็เก่า แต่ว่าเฒ่ายังบ่ทันแล้วดอก ยังสิเฒ่าอีกต่อไปอยู่เนาะ พ่อใหญ่ณรงค์ก็อยู่หัวอยู่สวนเนี่ยล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้พี่น้อง กุ๊กกุ๊กเกียเกีย อยู่นำหัวนำห้าวนำต้นหมอกต้นไม้แถวนี้ล่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีเด้พี่น้อง เห็นบ่ยามมื้อเช้า ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมา ตะเวนกำลังขึ้น แสงธรรมชาติ เฮาอยู่กับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเว้าเรื่องคนเฮานี่เนาะ เกิดมานี่ คือเฮาเอาเลือกเกิดบ่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเกิดมาเนี่ย เฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่ได้ เพราะคนนี่โอกาสมันบ่เท่ากัน ถึงเวลามันสิมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันก็จริงอยู่ แต่ว่าโอกาสการเข้าถึงอีหยังต่างๆเนี่ยเนาะ บ่ว่าด้านการศึกษา หรือด้านแหล่งทุนเนี่ย มันก็ต่างกัน คนที่เขาเกิดมาเพียบพร้อม พ่อแม่เขาอุดมสมบูรณ์เนาะ เขาก็เลี้ยงดูปูเสื่อลูกเต้าเขาอย่างดี ใหญ่ขึ้นมากะเป็นคนมีคุณภาพ เป็นคนร่ำคนรวยว่าซั่นเถาะ ส่วนคนจนของเฮาเนี่ย สมัยผมเกิดอยู่กระด้งเนี่ยเนาะ บ่ได้เกิดโรงพยาบาลเนี่ย ความเทียบเท่าทางด้านสังคมนี่ บ่ว่าฐานะพ่อแม่หรือความเป็นอยู่ของเจ้าของอ่ะ มันก็ต้องด้อยกว่าคนที่เขาเกิดมาแล้วมีความพร้อมหรือร่ำรวยก็อยู่แล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คนเฮาเนี่ย ถ้ามุ่งมั่นตั้งใจ แห่งการทำความดี เอ่อ แม่นสิเกิดอยู่สถานที่ใดก็แล้ว แต่เกิดมาบ่ บ่เพียงพอ หรือบ่พอเพียง หรือล้นจนเหลือ เอ่อ แต่ว่าทำบ่ดี ชีวิตก็บ่ดีคือกันเด้ เห็นบ่จังเป็นข่าวเป็นข่าวในบ้านในเมืองเฮาขนาดเนี่ย บางคนมีโอกาสรับราชการตำแหน่งใหญ่โต แต่ว่าบ่ฮู้จักพอเนาะพี่น้อง มีแต่ความโลภโมโทสัน อืม อยากได้ลื่นบ้านลื่นเมืองเขา ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของเนี่ยติดคุกติดตารางไป ถึงสิมีโอกาสก็สร้าง แต่ว่าได้โอกาสนั่นน่ะ บ่ทำความดี มันก็อยู่ในสังคมนี้บ่ได้ ฉะนั้นสรุปแล้วว่าถึงที่ สิยากดีมีจนจังใดก็แล้วแต่ ขอให้เฮาทำความดีได้ อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอย่าไปเบียดเบียนคนอื่น มีเท่อใดก็กินเท่อนั้นเจ้าของหาได้เท่อใดก็ไปเท่อนั้น บ่ต้องไปร้องขอไผ แม่นบ่พี่น้องว่า ถ้าไปร้องขอแล้วก็เอา ถ้าเขาบ่ให้เฮาก็เคียดให้เขาคือจังไปยืมเงินนี่แหล้ว อืมปาดมาคือว่าเงินหลายแท้เงินบ่อึดบ่อยากแท้ บัดไปขอยืมคือบ่ได้ เอาก็เงินไผเงินมันน่ะ เขาหามาใส่แต่เฉพาะเขา อืมเขาบ่ให้ก็ไปเคียดให้เขาเป็นลักษณะทำนองนี้มันก็บ่แม่นเด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้องว่า อยู่แบบพอเพียง ค่อยมีค่อยเป็นค่อยไป หลังจากนั้นมันก็สิล้นเหลือเองครับ หัวเฮ็ดสวนนี่ล่ะ บ่ได้ไปคิดต่อเอาความคิดของผู้ใดดอกมาเฮ็ด แต่เอาความคิดของเจ้าของ มโนจินตนาการไปว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ อ่ามื้อนี้อยากเฮ็ดอันนี้มื้อนี้อยากปลูกอันนั้น อ่าปลูกมื้อละวันพันละหน่อยปลูกสิ่งที่เฮากินได้ หรือปลูกสิ่งที่ เรียกว่ามันมีประโยชน์แม้กระทั่งต้นไม้ใบใหญ่ให้ออกซิเจนเฮา ให้สุขภาพร่างกายที่ดีให้ความสดชื่น มันนอกจากว่า ให้อากาศที่ดีเป็นคลังอาหารแล้ว มันก็ยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้เฮาอีกต่างหากเลย เห็นบ่พี่น้องเนี่ย จังก่อไผ่นี่สองก่อนี่กินบ่เบิดบ่บ่หวาดบ่ไหวเด้นี่เนี่ย เนี่ยตัดไว้แต่มันหลายกว่านี้อยู่ดอกแต่ว่าเหลือให้ สามสี่ลำเท่านั้นล่ะ หลังจากนั้นก็หดน้ำบ่เซา แต่ทางที่ดีก็คือเอาไว้ใกล้ห้องน้ำนี่ที่ดีที่สุดกับหลังห้องน้ำยามอาบน้ำน้ำมันก็สิได้มาไหลลงใส่นี่แล้วมันก็สิได้กินอยู่บ่เซาเด้ เออแต่ว่าอย่าให้มันใหญ่ไปกว่านี้อย่าให้ก่อมันหลายไปกว่านี้ <laughs> ได้กินเบิดปีเบิดชาติยามแล้งก็ได้กินเพิ่นบ่ได้กินเจ้าของก็ได้กินว่าซั่นเถาะ อันนี้ของง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ทักทายปราศรัยกันเพียงส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ